โอ้เพื่อน รถใหม่มึงเหรอ
ใช่
เฮ้ยทำไมสวยจังอะขอดูหน่อยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
โอ้ แจ่มอะ
ใช่ไหม
เออกูยังขับรถคันเดิมอยู่เลย
เหรอ
เออ สวยอะ
คือปิดให้ เอาไม่ไม่มีอะไรเฮ้ยไอ้นี่รถมึงเหรอ
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ยเอาทำสีมาใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่แล้ว
ทำสีมาใหม่ใช่ไหม
ใช่
อู้ภายในแบบ เออเฟี้ยวดีว่ะ
อ่า
ใช่ไหม
ใช่
อู้
โห
สวยสวยสวยรถมึงสวยมากเพื่อน
อ้าว อ้าวเพื่อนทำไมเป็นอย่างเงี้ย
มันก็เป็นอย่างนี้แหละก็รถเหลือเหลือไปเปลี่ยนยางใช่ไหมนี่ เหลือไปเปลี่ยนยางใช่ไหมนี่ปล่อยก่อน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 
พอพอพอ พอพอมันไม่โดนมันไม่โดน